Tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
น้ำมนต์วัดบูรณสิริดีงามล้ำ น้ำพระธรรมร่มเย็นเป็นกุศล น้ำมนต์วัดบูรณสิริมีมงคลพลาผลยิ่งใหญ่ได้เพิ่มพูนเทอญ น้ำมนต์หลวงพ่อพระเทพวชิรดุลกพร้อมด้วยคณะสงฆ์เก้ารูป ท่านสาธุชนทั้งหลายครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านทั้งหลายออกไปด้านหน้าอาคาร เพื่อตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ไม่ได้ทำพ่อนานแล้วตื่นไม่ได้ตื่น ข้าวเช้าก็ตื่นแฝง
The Power of Possibility นะฮะ
น่าจะอยู่
คือยังจะเสียเลย คือยังจะเสียเลย ใช่ครับ
สอบพิเศษ 5 ปี สอบทีละ 5 ปี